กะไปพบไปพ่อกันอยู่ไรเนาะคือว่าได้อ่าหูภาษากันเนาะพ่ออยู่บ้านนี่แหละงานห้องนี่แหละพ่ออยู่บ่าอยู่ในบ้านนี่บ่อ,อยู่บ้านนี่แหละมาทํางานกะแต่เราก็เคยเห็นอยู่เพิ่นอนเลยอันนั้นโดยเขามีคนบอกหยอกใช่ม,มีคนมาหยอกเนาะโดยคิดสงสารเพื่อนนะแบบอ๋อวะอืมทำ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดส,สุขสุขนลดีว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกันยินดีต้อนทักข่าวสู่ซองพ่อร้องคนาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเลยโดยกับมาพ่อก,ก,กับซองพ่อโคนาอีกเช่นเก่าเส้นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พ่อโคนากล่าหาอีาอกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยกันเรื่องนี่ก็พ่อโคนาก็สิไปอ่า ทักทายและกระทำสอบถามเพื่อนพี่น้องว่าเพื่อนเป็นอย่างไรเนาะเรื่องครอบครัวกาพัวอาจเป็นคนปกติพี่น้องเลยแต่เมียนี่กะอาสีครบทามชินาสีบครบพี่น้องเนาะขออภัยน้ำเพราะว่าเพื่อนว่าบ่ได้เนาะกาย้อนสาเหตุอย่างเนาะพี่น้องก็คือว่ามาหักกันได้เนาะเพื่อนก็อยู่กันมาหลายปีแล้วแหละพี่น้องเลยก็ยังบอทันได้มีลูกมีเต้านํำกันอยู่เนาะตอนนี้พอคนหน้าก็ชีได้ ไปทักท่าและกระทำเพื่อนพ่อยพี่น้องเลยบรรยากาศทางบ้านเพื่อนเพื่อนและเอพี่น้องเนาะโดยไปครับส้มกันเลยพ่อแมพ่พี่น้องพ่อแมพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดจอดถึงบ้านของเพื่อนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพ่อนพี่น้องเลยบรรยากาศทางเฮือนทางซานเพื่อนกับสิเละแน่นอยหนึ่งเพ่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็แดดกำลังเที่ยงเที่ยงพ่อนพี่น้องเลยก็ว่าเป็นยางเนาะบรรยากาศพอดีเนาะเพราะว่ามันก็อยากหนาวแน่เนาะโดย พามาหอดจอดถึงเบือนเงือนซานของเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยสบายดีสบายดีสบายดีแต่พากันเห็ดอย่างอยู่เนาะโอ้ยนางดินอยู่บ้านดินอยู่บ้านโอ้ยเนเห็ดโดยโดยเท่านนคนอื่นก็สิคอุ่นนี้ถามซื้อกอนเนาะโดยซื้อเสียงจังไดเนาะอใหไ่โดยซื้ออย่างไดเจ้าซื้อก้อยก้อยอือ อายุจักปีแล้วอายุก็47ปีล่ะ47ปีโอ้ยังน้อยเด้อนี่47ปียังนมเด้อบ่ได้นมเลยโอ้ทางน้องเพิ่นเด้ซะทางเมียเนมียบ่36:37เพิ่นอ่หางกันเนาะห่างกันประมาณ10ปีเนาะโยเป็นจังได๋มาจังได๋เนาะคือว่ามาอ่าเมียบ่ช่ยเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ครัวเดียวและไม่ได้สั่งยังได้หรอกมีอย่างมีอย่างเป็นยังได้คือว่ามาหักกันเข้าใจกันเว่าที่่าหักกันนี่ก็ด้ที่ว่ารักกันนี่ก็เออบางเทือกบกเข่าใจแน่เนี่ยเรื่องเทือกบเข่าใจอยู่คำว่าเว้าซอกแซกแน่กับบกเข่าใจโดยโดยโดยแต่ว่าเป็นบางเดือนเนาะบางเดือนกันซื้อเข่าใจบางเดือนสื้อไปแล้วก็แล้วนะโดยโดยเื้อไปแล้วก็แล้ว ก็อยู่ก็เพิ่น่มาหลายแยกรีละก็สามปีแล้วเลยโอย้สามปีเนาะสามปีนะให้เห็ดหน้าบอกเดื้อ,อยังไงก็อยู่ววน้ำ่นกับเห็ดหน้าอยู่น้ำฝนแม่วาตอนนี้นะอยู่น,น้ำพ่อเถ่าแม่เถ่านะฮะโดยโดยโดยยังบอ่อยูอ่เกอนเจ้าของยังบ่ได้ยังบ่ทันได้มาอยู่บ่เพคนเจ้าของยังบ่เลยนะฮะโดยโดยก็ หากกันอะไรกะไปอยู่เมืองไทยมาหนิไปทำงานบอทำงานอยู่เมืองไทยอืมก็ได้สองปีกับกลับมาโดยก็ได้สองปีกลับมากมาก็มากก็คือเห็นนะว่าเพื่อนช้ากันยังว่แล้วดีละว่าจีได้มาอยู่ืังไม่มาโมมีลูมีเต่าทํากันบอบอยังโมมีอืมโดยโดยยังโมมียังโมมีจะคนเนาะกับคนนี่เนาะยังโมมีตัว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  ไปพบไปพ่อกันอยู่ทสเนาะคือว่าได้อ่าหูภาษากันเนาะพ่ออยู่บ้านนี่แหละงานห้องนี่แหละพ่ออยู่บ้านอยู่ในบ้านนี่บ่อยู่บ้านนี่แหละมาทางานกะแต่เ้าก็เคยเห็นอยู่ิ่นเลยอันนั้นโดยเขามีคนบอกหยอกใช่มีคนมาหยอกเนาะเลยคิดสงสารเิ่นนะแบบอ๋อวะ โอ้ทางน้องเพื่อนก็ว่าได้เนาะน้องเนาะได้อืแต่คิดสงสารเพื่อนสงสารเพื่อนในก็อยู่น้ำเพื่อนโอ้กะมักหักกันบ้านเนี่ยหักกันอยู่น้ำไปเรื่อยเนี่ยโดยโดยโดยเพื่อนกะหู้เนาะความมากความักในกะหู้เนาะหู้เลยเพื่อนเออมือม่แต่ว่าได้เพื่อนเพื่อนเป็นหนังสือยอวหุ่นหนังสือบ่โมหูเลยโมหูเนาะแต่ก็ว่าเปย์ภาษาได้เนาะภาษาได เจ้าก็หู้วัดคุยยางอยู่ที่เอ็นที่เราทำมาแบบนู่นแบบนี้แบบลักษณะอ่าหิ้วเข่าหิ้วหน้ามาะมานนี้ก็หู้อยู่ปะหู้วัดแหละโอู้้วยด้โยดยเด็กก็หู้เนาะไปทำงานกับมูกับบุคอยเข่ากับมูเป็นไรเพราะว่าเป็นมูเรื่องจ้าจ้าเป็นมูเรื่องเป็นมูเรื่องก็ต้องไปน้ำกันสองคนสองคนเมนอยู่เพราะว่าเป็นบม่ได้

ก็มีแต่ทำท่าทางสิเลยเนาะก็บางทีก็ใหาว้าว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 ยังไงเนี่อก็ส em. na ีประมาณเจ้าคอยนั่นอันนี้เนี่ประมาณเนี่ยเนาะกะอันนี้ก็บุคอยหู้กอ็ขี้เทียงกับบจักขุนเทียงอนะโดโดยโดยก็เลยเลิกยากันไปซื้ออือก็ดีขื้นกันเนาะเพราะว่ามาถ้าเอาแบบนี้ก็ดีขึ้กันเพราะว่าเป็นอาชีพให้ น้ำหน้าตาเห็นเนาะประมาณเนาะน้ำจิตใจพอนะเป็นการสฉิบโเอาอกเชียงมาเนาะบางือก็หน้าตามันพองว่าให้ได้นะว่าพื้นให้ยุู้จักว่าพื้นให้หน้าตาพองนี่แน้วใดบุพเพอใจก็เบิ้งเบึ้งเขาก็หุ้งเลยอือหือโดยโดยเอากต่ีนนั่นซีนนี่เข้ากันเข้าใจโดยโดยก็อยู่กันมาสองสามปีก็แต่งงานแต่งการกันแล้รยบร้อยแล้วบ่ กากลับมารุ่นนี้ก็ว่าสิมาผูกแขนมันแลี้ยวมันทว่าเป็นัวเดียวเมียเดียวเมืมาเหตุตามที่ตามคลองปีนี้บ้านเฮาเนาะโดยตั้งแต่มีแต่คอซื้อคอได้ซื้อโอ้คอแล้วก็พากันไปทํางานไปทํางานโดยสามปีเนาะกลับมาบ้านปีนี้สิแต่งเนาะปีเนาะ ตีนสีแดงที่แดงโดยโดยโดยก็ตาม h e ด t คลองบ้านเฮาเนาะเบิ่งเนาะคลองบ้านเฮาเลยก็บ่มีหย okay. <culos> ังเลยอันนี้ก็ได้โดยโดยโดยไว้ซื้อกะบ่มีหยังเราคอยฮักกันเนาะบ่มีหยังหลายคือว่าคอยฮักให้เพลงกันเนาะกะอยู่กันมาเนี่ยคิดว่าสิอยู่ไปตลอดรอดฟังอยู่ในใจเจ้ากะเป็นเมียเป็นแบบนี้นะ มีแบบนี้กกในในใจนี่ไม่ได้มีหม่องตินะโอ้โดยโดยห้องกะมักคนเงียบอยู่แล้วนะอืมโดยคนเงียบคอยนันนเงียบอืกะซีอยู่กันไปจนพุ่นเลยเนาะจนถ่ายจนแกพ่นเลยเนาะคิดในใจเนาะจนสิ้นซีว่าพ่นเละเออโดยโดยโดยกะถือว่าอหากจริงเนาะในครูนี่ก็เนาะ แค่เลยโดยเเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นในนี่ก็ว่าเลยว่าอยากห้างอยากเคิรนเขาแต่ไปใส่กระหวงใหญ่ตลดโดยโดยเพราะว่าครั้งแรกหักกระหูแล้วคนเป็่นไปนี่เนาะอู้อืมโดยโถนี่เลยก็ที่หักกันมาครั้งแรกก็ดีกับภัยเนาะทักทายกันก่อนเนาะเป็นไงดูว่าเจ้าบอหักเข่าหาเพื่อนก่อนหรือเพื่อนเข่ามาหาเจ้าก่อนก็เวียนอยู่โอเวียน ชเวาน้่แต่ว่าวาัวได้แต่มีคนแตลให้ฟังนั่นนลยเพื่อนเพื่อนวัวเวียนเจ้าน่ะเพื่อนว่าวัโอ้เจ้าเวียนเพื่อนเวียนเพิ่นเลยเลยเวียนทีเขาไปหาได้ว่ามู่ชีวาอย่างนะเลยมีคนแตลนั่นแตลนี่ให้ฟังแะ้วก็โดยโดยเขาก็บว่าใช่เนออ่านประสานเขาแหละผู้เขาหูจักเนาะโดยแต่ก่อนก็มาผูู้จักคนนกได้แต่วงพินซื้อเจ้าเจ้ามา บหูจักเพื่อนเนาะเอ้เพื่นว่าเพ็่<ม>อ,อยยังใช่เถามพอแมมก็เลยเลยก็เลยตกลงวง<ต>ใจคอากันบังคอากาันอืมตั้งแต่เอาสามปีแพนมากกันเคยมีผิดพลาดเทียงกันหรือว่าเคยมีบะก็เทียงกันก็ว่าวมย่อมม่เย่มมาย่อมไม่เมยี่ยมนก็เลือกล่าก,กันไป<อ>แบบเสยไปเสยนั้นมีแต่เพื่อนส่วนใหญ่ก็เพื่อนแหละเนาะเพื่อนแ็่ให้ว่ล่ะให้บ่ อยากให้บม่ได้ให้อเออให้ออน,นิด,ด,ดนหน่อยนะโดยโดยแต่ว่านิดหน่อยเนาะนนิดห่อยแต่ว่าือว่าโอเคอยู่หรอกทั้งเขาทั้งแม่ไงยังบมได้มั่นใจเป็นได้เพิ่นนะบมมั่นใจว่าฮักลูกเพิ่นจร<อ>ิจริงเนี่ยฮักเต็มร้อยเลยโอ้ตามจริงเลยกระทั่งเจ้านี่ก็ฮักลูกสาวเพิ่นเต็มร้อยละเต็มร้อยอืม <ๆ S 2> เพิ่นยังว่าเออมโมเชื่อนะว่าคนแบบนี้คือฮักมาฮักมามาปักใจได้นะแต่ปะโอ้ตามจริงก็ เฮาครับมาอีวีเนาะมาเอรีอืมตาปักใจใส่เพื่อนเอรีใช่ไปใส่เพื่อนดีีแล้ยังอยู่มาป่านนี่โดยโดยเพื่อนให้ไปเคาก็ไปแต่หลายคนกับสีบุคอยอยากเชื้อเนาะบุกเชื้อชวนลายบุคอยเชื้อว่าเจ้าหักอดีเนาะเออเมนก็เลยอยากมาทำให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมกันเนาะหรือว่าทางเอฟซีกับสิได้ติดตามเบิ้องค่ยพี่น้องไอ้ครูชีวิตครูนี่เนาะ เพราะมันจะเป็นเรื่องก <ak> <ik> ารอยากแปลงแน่น้อยนึงพี่น้องเลยเพราะว่าผัวที่ว่าได้พี่นอ้องเลเพราะว่าทางเมียเขากับพิการทางเสียงพี่น้องเลยเนาะควมรู้สึกกะเป็นยังไงคือชื่ว่าเข้ากันได้เนาะว่ากับพี่ไอที่มนเยอะเจ้าว่าเพะออืมแต่อวยพรโดยโดยโดย อธิบายให้พี่น้องเลยเนาะอธิบายให้ทั้งเอฟซีฮู้เนาะเพราะว่าเพื่อนนี่ก็หักกับอ้ายเพื่อนมาได้สามปีแล้วเนาะโดยสามปีแล้วบอกว่าหักจริงมาสั้นพ่อพี่น้องก็ออโคหน้ากับกีบบคอยฮู่เรื่องบันไดพ่อพี่น้องเลยเพราะว่าบันไดอยู่น้ำกันตลอดเนาะโดยถ้าอยู่น้ำกันตลอดคือครอบครัวของเพื่อนก็คือซีฮู้จักพ่อพี่น้องภาษาของเพื่อนเนาะพว่าเพื่อนฮ็ดแน่ๆเป็นจังไดเนาะพ่อพี่น้องก็คือซีจักเนาะแต่ห่างกลับมา ทักทายบางครั้งบางคราวกับสีบกค่อยหู้เรื่องเพิ่น,น,น,น่น้องเลย<ม>เป็นกับสีบวกค่อยหู้เขาคือกันเนาะโดยแต่คนที่อยู่น้ำใกล้ๆสิดนี่อาจสิหูเต็มร้อยเนาะว่าเป็นยังไงเนาะอ<ไ>่าได้แล้วแต่ง,งานสเสร็จแลวสิไปเห็นงานต่อบอกด้วยว่าอย่างไรสิอยู่บ้านบ่ปีนี้จังว่าอยากไปอีกอยู่ดิอยากไปอยากไปอยากไปหาเงนินอีก ก็ทางน้องเพิ่นก็ไปนําบ่เมียนี่จังว่าอืมยังบ่ได้ยังบ่พ่กับม่โอ้ยังบ่แน่ใจเนาะถ้าว่าบ่ได้ไปก็อยู่เวาก่อนเนาะแต่งแต่งงานผู้อตแขนกับเงินก็สิเบิดดอือแม่นอยู่ก็สิเฮ็ดนาก็ยังหึงอยู่โดยนะยังหึงอยู่อีกหลายเดือนเติบอยู่เนาะหลายเดือนอยู่อืเบไปทํางานทํหยังก็พอมาเงินมาได้ใช้ได้จ่าย โดยที่ด <lok> กินแน่จะจะจะถ้าจังไรก็เฮาทั้อโอรมกับิ่นกับคงชีฮูเรื่องคอยพี่น้องเลยเนาะมาสอบถามคู่ซีวิตเพื่อนคอยพี่น้องเยเพราะว่าอีกคนหนึ่งกับว่าบ่ได้เนาะอีกคนหนึ่งกัเป็นคนทั่วๆไปคอยพี่น้องเลยกับทางน้องคนก็ถือว่าบ่ทั่วไปได้ที่ว่าวโบได้เนาะพิการทางเสียงคอยพี่น้องเลยแต่ใช่เราจะเป็นกันได้ยินง่ายอยู่บ่หูิ่นได้ยินบอกคือว่า คำว่าเพ่นมองเขาปุ๊บคำเพื่นเดียววิ่งนี่งือ้่มาตากับหูเพื่อนเนี่ยสิสัมพัสร่วมกันโอ้ขันตาเพื่อนโบเห็นเขาหนึ่งขึ้นาว่าริยินเลยหูกับสิบริยินเนาะวอสัมพัสธ์นี้สัมพัทธ์หูกับตาสัมพัสพร้อมกันเนาะถ้าว่าตาเห็นเนี่ยหูือจะได้ยินเบมือนเนาะจะได้ยินหน่อยหน่อยได้ยินว่าหูวะเวลาว่าได้ยินบ่าได้ยินอืมมาม กินข้าวบ่อิ่มนะว่กินข้าวอิอิ่มนกินข้าววันนี้เหตดเหตุเรือยังมีตําสาตําสาตว่ามั้วันนี้ตําสาตพี่น้องเอ๋ยคุณอธิบายให้พังอยู่เนาะกะเอซีของข้ากับพคงสีหูกับปุ่นตีตามทรงกับทรงสีข้าใจพี่น้องเอ๋ย อาจังไรก็สิบบรบกวนเวลาทั้งเจ้าเลยเนาะทั้งสองคนเลยคอยพี่น้องเลยตอนนี้กับพอคนหน้าก็สิได้ลำลาทั้งเจ้าสองคนก่อนเนาะโดยสบายดีสบายดีสบายดีโอเคคอยพี่น้องหลังจากที่อร่มกับอาครอบครัวของอาครอบครัวหนึ่งคอยพี่น้องเลยก็เป็นอาชีวิตที่น่าสงสารอยู่คอยพี่น้องเอยเนาะทั้งผัวเพิงกับอาตัวเล็กไปคอยพี่น้องเอยก็เป็น อันนั้นทางนี้เป็นการพิการทางเสียงพ่อพี่น้องหรือว่าปากโบไล่เนาะโดยก็ขอขอบุญขอบคุณเนาะทางเอฟซีที่ตาม้มซองพ่อคุณหน้ามาตลอดเนาะกาสำหรับคลิปนี้พ่อคุณหน้าว่าวมวนบมนวนหูเนาะขอโทษขออภัยในเอฟซีลายๆเนาะกาคลิปนี้ก็จบใบเพียงสามนี้ก่อนขอให้พี่น้องเอาไว้คลิปหน้าต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กวคำว่าสบายดีสบายดี